สวัสดีครับผมทีมงาน Fix Code ไอ ที นะวันนี้เราจะมาแกะจอนะครับ เครื่องที่เราติดกาวไปแล้วนะครับ จอมีปัญหานะครับ เราจะวิธีแกะเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ทำเป็นก็เปิดผ่านได้เลยนะครับ เราจะมีมีดโกนนะครับ แล้วก็ ตัวแบบแข็ง หรือเป็นแบบสองคมนะแบบสองคมต้องอะไรเทปมาติดก่อนเนาะโอเค ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ มันมีหลายวิธีถ้าให้ความร้อนเป็น hot air ได้ถ้าเกิดว่า user ทั่วไปก็ใช้ไดร์เป่าผมนะที่บ้านนะครับ จะทำให้มันร้อนๆก่อนนะครับ อย่าให้ร้อนจนเกินไปนะครับ จอจะเสียนะครับ เราก็ใช้ มีดโกนนะครับ แล้วก็เซาะตามร่องนะครับ ตรงตรงนี้ต้องระวังนะ มีตัวแพรจอนะครับ ต้องต้องระวังนะครับ อันนี้เครื่องจะร้อนระดับหนึ่งนะครับจะจับได้นะฮะ แทงเข้าไปก่อนนะฮะ ให้ตรงๆแบบนี้ก่อนนะครับ ต้องตรงๆก่อนแบบนี้ เพราะว่าข้างในจะมีชั้นแบ็คไลท์ต้องระวังนะอ่ะแล้วก็ถูก่อน คือ ทำให้กาวมันออกก่อนนะครับ ถูอย่างนี้ อันนี้เป็นเครื่องที่เปลี่ยนจอมาแล้วนะครับ คือหลายๆท่านก็ติดกาวตรงนี้ ถ้าเกิดไปติดกาวตาช้างข้างในไม่ต้องแกะนะครับอันนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้ามีกาวตาช้างเข้าไปอย่าไปแกะเสียเวลาฮะ แทงเข้าก่อน เอากาวออกเห็นไหมครับ กาวก็จะออกเห็นไหมครับเห็นไหม จะมีกาวออกมาก่อน เอาเอากาวออกมาก่อนนะครับ นี่ก็จะมีกาวออกมาเห็นไหมครับกาวออกมา จากนั้นถ้าเกิดว่าหมดก็ค่อยๆแทงตรงๆก่อนนะลึกๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆงัดแบบนี้อย่าอย่าแรงนะครับให้กระตุ้นออกเฉยๆนะครับ นี่เราก็จะมาดูตัวด้านบนนะครับ โอเคมันจะออกนิดนึงเลยไหมครับคุณ อย่าแทงตรง backlight นะครับ backlight คือเสียนะครับจอต้องระวังนะครับ อืมคือนี้จอ จอเราเปลี่ยนมาโอเคพอเราง้างเข้ามานะครับเห็นข้างในเนี่ย ให้เราแทงไป นี่ เห็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ข้างในจุดนี้ โอเค ทีนี้ เอาไดร์เป่าอีกนะครับ คือเราแทงเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะเอาไดร์เป่าอีก จับดูว่าร้อนหรือยังนะครับ ทีนี้เราก็ค่อย บิดบิดเล็กน้อยบิดบิดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเขี่ยปาดเอากาว ที่อยู่ข้างในเห็นไหมกาวค่อยๆปาดออก ทำสองฝั่งนะครับ ค่อยๆปาดกาวนะครับ ที่นี่จะเป็นตลาดสดนะครับจะมี เสียงดังนะครับมีเด็ก เยอะมีลูกค้ามาซื้อของเป็นเป็นตลาดนะครับอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ แล้วก็ปาด ปาดออกก่อน ค่อยๆปาดนะ อ่าโอเค ก็จะมีข้างในก็จะมีจุด จุดด้านล่าง ด้านล่างมีตัวแพรต้องระวังนะครับ ระวัง อย่าไปทำสุ่มเสี่ยงนะครับ อ่ะโอเค นี่คือเราก็จะออกจอมาแบบสมบูรณ์นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครกดแชร์ให้ผมมีกลุ่มให้เข้าฟรีนะครับ หนึ่งปีนะครับ